thaithai Mouth to Mouth
thaithai Mouth to Mouth ค่ะข่าวนี้ของเราเขาบอกว่าหล่อทั้งตัวแล้วก็ใจด้วยนะคะสำหรับพี่ก้องสหรัถนั่นเองเขาบอกว่าไลฟ์สดค่ะช่วยเหลือเหล่าบรรดาสัตว์เล็กสัตว์น้อยอีกด้วยนะคะ เรียกว่าในช่วงโควิด-19 ช่วงนี้นะคะหลายคนก็ลำบากรวมไปถึงเหล่าบรรดาสัตว์เองเนี่ยนะคะ ก็เสี่ยงที่จะอดตายค่ะ ล่าสุดนะคะพี่ก้องสหรัถเนี่ยก็เดินหน้าช่วยเหลือสัตว์ต่างๆนะคะ โดยการเปิดระดมทุนไลฟ์สดค่ะช่วยเหลือสัตว์นะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ แล้วก็ยังร่วมมือกับมูลนิธิคุณอีกด้วยค่ะ โดยทางพี่ก้องเองเนี่ยนะคะก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ คนเราเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนกันแน่นอนนะคะแล้วก็มีการช่วยเหลือกันทั้งมนุษย์ด้วยกันแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะ ส่วนตัวเองเนี่ยก็ได้ร่วมกับหลายโครงการนะคะไม่ว่าจะเป็น Green Wave นะคะ ช่วย 50 โรงพยาบาลได้ไลฟ์สดแล้วเนี่ยก็ยังได้ช่วยเหลืออีกหลายกลุ่ม จนมาถึงในเรื่องของความเดือดร้อนของสัตว์ด้วย เขาบอกว่า เพื่อนบางคนเนี่ยที่ชอบบริจาคของตามศูนย์พักพิง น้องหมาจรจัดแมวจรจัดทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มพูดกันเยอะขึ้น ถึงความเดือดร้อนของสัตว์ รวมทั้งปางช้างในหลายจังหวัดด้วย ที่พวกเขาเนี่ยจะอาศัยรายได้จากนักท่องเที่ยวเป็นหลัก เมื่อไม่มีการท่องเที่ยวไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนว่ารายได้แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยถึงขั้นหยุดชะงักไป ตัวเองเนี่ยนะคะก็เลยร่วมมือกับมูลนิธิคุณ ซึ่งเป็นผู้เข้ามาช่วยในเรื่องของปางช้างนะความเดือดร้อนต่างๆ เรื่องของยาสัตวแพทย์ที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของยาด้วยนะ โครงการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยกระแสตอบรับเขาบอกว่า โอ้โห ดีเกินคาดมากๆเลยนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมนะ แล้วก็จะปิดรับในวันที่ 31 พฤษภาคมนะ กะว่ายอดเงินที่ได้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 5-6 แสนบาทก็โอเคแล้วแหละ แต่กลายเป็นว่าผ่านไปเพียงแค่ 2-3 วันนะคะ กลับได้เงินมากกว่า 700,000 บาท เรียกว่าทะลุเกินเป้าไปมากแล้วนะ เขาบอกว่าโอ้โห รู้สึกดีใจ แล้วต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นผู้ใจบุญ ร่วมบริจาคเงินเข้ามา และหวังว่าจะมียอดบริจาคเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนั่นเองนะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านไหนนะคะ ที่อยากจะทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะของพี่ก้องสหรัถแฟนเพจนั่นเองค่ะ ก็พี่ก้องเองเนี่ยก็จะมีเรื่องราวนะคะ รวมไปถึงคอนเสิร์ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้อัปเดตกันด้วยนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ตัวเองเนี่ยได้เล่นได้ไลฟ์ไปเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาด้วยนะคะไงก็ฝากเข้าไปติดตามย้อนหลังแล้วก็ร่วมบริจาคกันได้เยอะๆเลยนะ ขอบคุณภาพจากทาง Facebook ของพี่ก้องด้วยนะคะ และขอบคุณข้อมูลกันด้วยในช่วงนี้ของเรากับ thaithai Mouth to Mouth ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth.